สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ตามใจฉันฟุตบอล Official นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยถึงผู้เล่นของนิวคาสเซิลคนหนึ่ง แล้วก็ผู้เล่นที่มีข่าวกับนิวคาสเซิลนะครับ อีกคนหนึ่งนั่นก็คือโตนาลี่และมาร์คคูคูเรย่าครับ เริ่มกันที่ขวัญใจของนิวคาสเซิลเลยนะครับ ก็คือทางด้านของซานโดโตนาลี่นะครับ นักเตะใหม่ป้ายแดงที่เพิ่งย้ายมาจากลีกของอิตาลีย้ายมาสู่พรีเมียร์ลีกครับ ซึ่งในแมตช์ที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกเลยว่าโตนาลี่ฟอร์มการเล่นเข้าตากรรมการครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเลี้ยงผ่านคู่แข่งจังหวะตัดเกมนะครับ จังหวะเชื่อมเกม จังหวะเคลื่อนที่โดยที่ไม่มีบอลนะครับ และจังหวะวางบอลยาวๆสวยๆเนี่ยโตนาลี่ตอบสนองนิวคาสเซิลได้ในทุกกระบวนท่านะครับ ซึ่งประจวบกับเล่นร่วมกับผู้เล่น 3 คนของกองกลาง 3 คนของนิวคาสเซิลเนี่ย การประสานงานค่อนข้างลงตัว และสามารถหมุนตำแหน่งทดแทนกันได้อย่างลงตัวนะครับ ทางด้านของกิมาไลก็ดี ทางด้านของโจลิงตันก็ดีนะครับ ซึ่งมีโตนาลี่มาเนี่ยถือว่ากองกลางนิวคาสเซิลเนี่ยดีเลยนะครับ ระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ มีจังหวะแทงบอลให้กองหน้าเนี่ย ปีกที่มีความเร็วหลุดไปทำประตูหลายครั้งในแมตช์ที่ผ่านมานะครับ ประจวบกับมีการวางบอลยาวที่ดีทั้งกิมมาไลแล้วก็โตนาลี่เนี่ย จุดนี้เนี่ยเป็นอาวุธของนิวคาสเซิลที่อันตรายนะครับ มีลุ้นสำหรับการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าและการไล่ล่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ อาจจะมีลุ้นเข้ารอบลึกๆได้เลยนะครับสำหรับเซตกองกลางเซตนี้ของนิวคาสเซิลนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นขวัญใจคนใหม่ของนิวคาสเซิลได้เลยสำหรับซานโดโตนาลี่นะครับ ไอ้หนุ่มผมยาวนะครับ ฉายานิวปีโร่นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับ คนนี้จะพูดถึงเยอะหน่อยนะครับ คนที่มีข่าวกับนิวคาสเซิลนะครับ ว่าจะมาเป็น backup ให้กับแดนเบิร์น นั่นคือตำแหน่งของทางด้านแบ็กซ้ายนะครับ นั่นคือมาร์คคูคูเรย่านะครับ ซึ่งมีข่าวว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะดึงมาร์คคูคูเรย่าเนี่ยมาจากเชลซีนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงคูคูเรย่าเนี่ยเล่นยังไงนะครับ คูคูเรย่าเนี่ยเป็นแบ็คที่มีความเร็วนะครับ ที่มีความเร็วนะครับ ตอนถ้าย้อนไปสมัยที่เขาอยู่ไบรตันเนี่ย ทั้งรุกทั้งรับเขามีความเสถียรมากนะครับ รุกดีรับดีมีความเร็วนะครับ เรียกว่าเป็นแบ็กจี๊ดจ๊าดคนหนึ่งนะครับ สมัยอยู่ไบรตัน แต่พอเชลซีไปซื้อตัวคูคูเรย่าเนี่ยมาจากไบรตันเนี่ยด้วยราคาประมาณแพ็กเกจรวมประมาณ 60 ล้านปอนด์นะครับ 60 ล้านปอนด์ถือว่าแพงมากสำหรับวิงแบ็กนะครับทำให้ย้ายมาอยู่เชลซีเนี่ย คูคูเรย่าเองเนี่ย มีความกดดันค่อนข้างสูงครับ ด้วยค่าตัวด้วยกระแสสังคมที่มันอยู่ทีมที่มันใหญ่ขึ้นนะครับคำวิจารณ์เนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นตามไปด้วยนะครับซึ่งจุดนี้คูคูเรย่าเองอ่ะปรับตัวได้ไม่ค่อยดีนักทำให้ฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยดูจะ drop ลงไปจากฟอร์มที่เคยเล่นดีกับไบรตันนะครับ คูคูเรย่าเนี่ย ตอนที่มาอยู่เชลซีเนี่ย ซึ่ง แฟนเชลซีชอบล้อกันว่า พี่โลกนะครับคือแกจะเข้าบอลโลกๆนะครับเข้าบอลได้ไม่ค่อยเด็ดขาดแล้วก็ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยแกจะปล่อยผู้เล่นศัตรูเนี่ยผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยหลุดบ่อยนะครับโดนเลี้ยงผ่านเข้าบอลโฉงฉางบ่อยนะครับและจังหวะเติมเกมรุกของแกก็ยังไม่ค่อยดีนะครับสำหรับตอนที่เล่นให้กับเชลซีนะครับประจวบกับมีข่าวว่าเชลซีเนี่ยอยากจะขาย คูคูเรย่าออกไปด้วยนะครับแล้วก็มีนิวคาสเซิลที่ให้ความสนใจนะครับ แต่ถามว่าถ้ามาอยู่นิวคาสเซิล จะเป็นยังไง ก็ถ้าเป็น backup ของแดนเบิร์นเนี่ยก็ถือว่า โอเคเลยถ้าได้ราคาประมาณสักประมาณ30ล้านถือว่าเป็นราคาที่ดีนะครับสำหรับคูคูเรย่านะครับ ผมเชื่อว่าถ้ามาอยู่ในมือของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ย จะปรับปรุงฟอร์มของคูคูเรย่าเนี่ยได้ดีขึ้นได้แน่นอนก็หวังว่าจะ ได้ตัวนะครับสำหรับนิวคาสเซิล สำหรับแบ็กซ้ายนะครับที่จะเป็น backup ของแดนเบิร์นนะครับก็คือมาร์คคูคูเรย่าก็ขอให้ได้ตัวนะครับ ก็นิวคาสเซิลในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะลุ้น top four หรือลุ้นแชมป์นะครับลุ้น ฟอร์มดีๆนะครับในแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ก็ลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยได้ยิ่งดีนะครับซึ่งนิวคาสเซิลต้องพูดเต็มปากเลยว่า ตอนนี้นิวคาสเซิล ไม่ใช่ทีมนอกสายตาอีกต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับจากฟอร์มการเล่นและ ความทะเยอทะยานของเจ้าของทีมนะครับการเสริมผู้เล่นต่างๆถือว่าทำได้ดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้นิวคาสเซิลนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับ YouTube Channel ตามใจฉันฟุตบอล Official นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ